สวัสดีครับ มามืดมืด มารีวิวสั้นหลังวิ่งนะฮะ adidas Adizero Adios 8 นะครับ เจ้า Adios 8 เนี่ย ก็อย่างที่บอกตอนแกะว่าเขาเปลี่ยนทรงของ Light Strike Pro ด้านหน้านะฮะเพิ่มความหนาให้มากขึ้น เปลี่ยนด้านท้ายจาก Light Strike ธรรมดาเป็น Light Strike 2.0 นะฮะ stack อยู่ที่ 28 20 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ การเหยียบใส่การสวมใส่มั่นสวมใส่สบายนะฮะ แล้วก็ถ้าถามกันจริงๆ ผมว่าใส่สบายกว่าบอสตัน 12 ซะอีกนะฮะ ช่วงหน้าเท้ามันรู้สึกโอเคโล่งกว่าเข้าเท้ากว่าผมใส่เบอร์เดียวกันคือตรงไซส์เบอร์ 11 นะครับ มีความโล่งโปร่งระบายอากาศดีนะฮะล็อกเท้าค่อนข้างดีนะฮะแต่ก็ยังไงก็อย่าลืมมัด runner loop กันอย่างที่ผมย้ำอยู่เสมอว่ามัดกันเถอะแล้วคุณจะใช้รองเท้าได้อย่าง เต็มประสิทธิภาพมากกว่านะครับ การยืนพอเหยียบลงไปรู้สึกโอ้รองเท้าอย่างแรกที่รู้สึกคือรองเท้ามั่นคงมาก ไม่มีอาการเอียงในเอียงนอกนะฮะล้มในล้มนอกแน่ละมันบางขนาดนี้นะฮะค่อนข้างบาง ก็ แต่การออกแบบเขาดีนะฮะมันก็เลยไม่มีการเอียงไปเอียงมานะครับ วางเท้าปุ๊บคือเหมือนเท้าแนบอยู่บนพื้นเลย ความรู้สึกที่สองคือทำไมรองเท้าบางจังรู้สึกนะฮะว่ารองเท้าค่อนข้างบางและแน่นมากพอสมควรนะครับ ก็วิ่งไปวิ่งช่วงแรกวิ่งไปด้วยเพจประมาณเพจ6นะฮะ โดนลากไปวันนี้เพจ6 2 กิโลแรกก็เหมือนนวดรองเท้าไป พอนวดพอวิ่งไปก็คือพอ2กิโลก็คือเหมือนรองเท้าเข้าที่แล้ว มันก็จะมีความนุ่มเท้าสบายเท้ามากขึ้น โดยที่รองเท้าไม่มีอาการยวบ น่ารำคาญนะ ผมลงส้นเห็นบางแบบนี้ผมลงส้นแต่มีความสบายนะครับ สบายเลยทีเดียวไม่ได้กระด้างหัวสั่นนะ ถ้าเทียบกับตัว 6 แล้วตัว 6 จะแน่นกว่านี้เยอะนะฮะ ก็จะเป็นแบบ feel แบบ วางเท้าแล้วหยุดเกือบจะในทันทีในขณะที่เจ้านี่จะยอมยุบนิดนึง นะครับ แล้วก็ ส่งแรงเด้งไปด้านหน้านะฮะพร้อมกับไอแกน torsion นี่นะฮะส่งแรงไปด้านหน้าถ่ายแรงได้ดีนะครับ ไม่มีอาการอืดอาดยืดยาดใด ๆ ทั้งสิ้น ด้านหน้าก็จะยุบนิดเดียวนะ แล้วก็ส่งออกทันทีส่งแรงคืนได้ เหมาะสมน่ารักนะครับ ผมรู้สึกว่ามันคล่องแคล่วกว่าบอสตัน 12 เยอะติดเท้ากว่ามากนะ ลืมบอกไปรองเท้าคู่นี้ น้ำหนักอยู่ที่ 226 กรัมนะครับ ในไซส์ 11 US ซึ่งพอๆกับ Next Percent 2 เลยของผมเพราะน้ำหนักเท่านี้เช่นกันนะฮะเป็นรองเท้าที่เบา ความกระด้างหัวสั่นไม่มี แต่ถ้าจะบอกว่าคุณจะเอาความนุ่มเด้ง คุณก็ต้องผ่านคู่นี้ เพราะนี่ไม่ใช่รองเท้านุ่มเด้ง เป็นรองเท้าที่เน้นการตอบสนองที่ดีนะฮะ แต่ไม่มีอาการหัวสั่น มันจะนุ่มแน่นและเด้งเล็กน้อยในด้านหน้าส่งให้เท้าไปด้านหน้าได้เร็วนะ พยายามจะส่งเราไป ให้เท้าดันไปข้างหลัง ได้รวดเร็วขึ้น สนุกมากๆนะฮะ พอหลังจาก 2 กิโลก็โดนเพื่อนลากไปเลยทีนี้ก็เหมือนวิ่งคอร์ดนะ วิ่งคอร์ดไปประมาณ 4 รอบคอร์ดกิโลหนึ่งวิ่งในเพจ 5 นะครับ มีปัญญาวิ่งอยู่แค่นี้นะ ตอนนี้อ้วนมากเลย ก็ สนุกนะครับ และได้ใช้แรงตัวเองจริงๆนะครับ มันไม่ได้ หนืดหน่วงแต่รองเท้า ตอบสนองดีนะครับ แล้วก็ไม่กระด้างนะฮะถึงจะวิ่งเร็วพอสมควรขนาดนั้นแล้วก็ยัง มีความสนุกติดเท้าและดีด ได้ดีพอสมควรทั้งๆที่รองเท้าไม่ได้มี Energy Rod อะไรทั้งสิ้นนะฮะ แกน torsion มีอยู่แค่นี้นะครับ นะลองสังเกตมีแค่นี้นะฮะ ไม่ได้ยาวเต็มไปจนถึงหน้านะฮะ มีแค่ประมาณแค่นี้ไม่ได้ยาวเต็มถึงหน้า แต่รองเท้าตอบสนองดี ตอนนี้ผมกำลังสงสัยเจ้านี่กับทาคุมิเซน8ที่ผมมีนะ ผมมีความรู้สึกว่า เจ้านี่มันว่องไวมากกว่า ทาคุมิเซนซะอีกนะครับ มีการตอบสนองที่ดีกว่าทั้งๆที่เมื่อก่อนทาคุมิเซนเนี่ยเป็นตัวสุดของความเร็วนะฮะ เร็วบางที่สุด โอเคครับ เดี๋ยวมาเล่ากันต่อ สวัสดีครับ